อ้าวอันนี้เราอยู่ในเกม เกมขี้นะครับเพราะผมปวดขี้ผมเลยเกมขี้นะ เป็นไงล่ะ ปวดขี้ ฉันถึงชั้นสุดท้ายใช่ไหม เปิดประตู เออ นี่ไงล่ะ ขี้แตก โอเคนี้ใช่ไหม ต้องปล่อยขี้ลงไป ความแรงขี้ฮะ โอ้โหเสียงเพลงนี้ค่อยเข้า โอ้โหทำไมต้องวิ่งขนาดนั้นเนี่ย วิ่งขนาดนั้นโอ้โหต้นไม้ถึงกับล้มเสาถึงกับล้มเลยอะ เราไปขี้อยู่ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้เงินเหรอ อ๋อโอเค อันนี้ อ๋อเลือกได้ต้องมีเงินเท่านี้ก่อนใช่ไหมเราลองขี้ไปเรื่อยๆกัน อืม เบาๆแล้วกัน แน่ แตก เนี่ยยังวิ่งเลย โอ้โห นี่วิ่งไปไหนกัน กินขี้ได้เงินอีกโอ้ ยอดเพราะอันนี้ผมมีเงินห้าร้อยนะ ก็เลือกเลือกอาหารดีกว่า โอ้ยปวดขี้กินพริกอะเป็นไง กินพริกครับ มาขี้เลยเป็นพริกไหม อย่าขี้โดนนกนะ เฮ้ยอย่าบอก ไม่โดนคน โอ้ รถแค่ชนแล้วก็หนีแล้วอะ รถคว่ำกันเลย แค่นี้รถคว่ำกันเลย เพราะขี้ครับทำให้รถคว่ำ ต่อมาอะไรพิซซ่าเบอร์เกอร์ ทำให้ขี้ของคุณนั้น มันใหญ่ขึ้นและทำให้มันสไลด์ได้ดีขึ้น ไม่เหรอลองดูเป็นไง ขี้ไปเลยนก โดนนกไหมไม่โดนหรอก โอ้ติดท้ายกระบะติดท้ายรถโอ้รถกระชนคน โอ้ เอาขี้มันเดินได้ ขี้มันเดินได้ ตายเถอะโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ดูหน้าคนนี้ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วอ่ะ อันนี้เป็นอะไร ลูกอม ถ้าไปของขี้ของคุณ เบาลง เฮ้ยน่าลองขี้เบาแล้วเป็นไง ลงไปกายโดนนกเลยไม่โดนเออ เออเสาไฟ โอ๊ย โอ้แล้ววิ่งมาหาขี้ทำไม เอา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  กระจองกู นี่นอนใต้ขี้เลยเนี่ย อันนี้ เบอร์โต้ทำให้ขี้ของคุณใหญ่ ลองดู ขี้ใหญ่ขนาดไหนอะ โดนแล้วไหมไม่ไม่โดนโอ้ยใหญ่จริงว่ะใหญ่จริงใหญ่จริง โอ้ แล้ววิ่งมาหาขี้ทำไมเนี่ย วิ่งมาทำไม วิ่งมาหาขี้แล้ว วิ่งหนีไปไหนอะ ไก่ ถ้าไม่ขี้ของคุณเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น โอ้ย ต้องมาปลดทุกข์ตรงนี้ แล้วไง โอ้โห ตายเลยเหรอ แล้ววิ่งมาขี้แค่ตรงนี้ ต้องหนีกันเลยเดียว อันนี้ หนุ่ม ช่วยให้คุณวิ่งเร็ว และทำให้ขี้ของคุณ ใหญ่เบ้อเร่อเท่อ ผมกินนมไปนะเมื่อกี้ รู้สึกขี้เป็นยังไง เฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้ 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 ไม่ไหวไม่ไหว อันเนี้ย ทำให้ขี้ของคุณ สูงขึ้น ยังไงอ่ะ โห มีเสียงตด อ๋อ มันเด้งสูงขึ้น นี่ไง ขี้แค่อยู่กลางถนนต้องวิ่งไปเลย ไอ้อันสุดท้าย ข้าวโพด โอ้ มีเม็ดข้าวโพดติดอยู่ด้วย เฮ้ย ปัง เพื่อน ตายหมดเลย โอ้ย แล้ววิ่งหนีทำไมเนี่ย แล้ววิ่งเข้าหาขี้ทำไม อ่ะ ตายเลยว่ะ